แอปเปิลสารคามแอปเปิลบรบือนะครับ นี่คือมันแกวตะเภาครับ คุณยายขายมาจากปีแล้วครับ
27 28 ปีค่ะ
โอ้เป็นแต่แซ่บให้ครับพี่น้องครับผู้ใดที่มีความสนใจ อยากสิได้มันแกวตะเภานะครับ หรือว่ามันแกวแอปเปิลบรบือแอปเปิลสารคามไปปลูกเนาะสำหรับเมล็ดพันธุ์นะครับ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับ เกษตรไทยรายวันเกษตรไทยวาไรตี้แฮปปี้การเกษตรชาแนลครับ โดยมีกับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร มารายงานตัวกับพี่กับน้องคือเก่าเหมือนเดิมครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับพาพี่พาน้องมาหม่องนี้นะครับอุ้ยนี่ครับนี่ แอปเปิลสารคามแอปเปิลบรบือนะครับผลผลิตทางด้าน การเกษตรครับ ผลผลิตทางด้านการเกษตรของพี่น้องป้องไป จังหวัดมหาสารคามนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอำเภอบรบือครับ นี่คือมันแกวตะเภาครับ หรือว่าแอปเปิลบรบือเนาะครับเนาะนี่ครับพี่น้องครับ ถนนเส้นนี้ครับ ถนนเส้นมหาสารคามบรบือครับ แล้วนอกจากนั้นนี่ถนนเส้นบรบือ ไปยังกรุงเทพมหานครเนาะ สิมีสินค้าทั้งการเกษตรแบบนี้ครับ ตลอดเส้นทางเลยนะครับ นั่นก็คือ มันแกวครับ มันแกวบรบือเนาะซึ่งรายละเอียดต่างๆเป็นอย่างไรครับเข้ามาติดตามชมกันเลยครับผม อุ้ยครับเป็นจะสอนให้ครับนี่ ครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้เฮากับพร้อมแล้วครับ ในการสิไปพบไปพ้อกับเกษตรกรและก็แม่ค้าขายมันแกวเนาะเอารายละเอียดต่างๆเป็นยังไงครับ เอาไปเบิ่งกันเลยครับผม เอาสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอา
ค่ะสวัสดีค่ะ
เธอไม่ใกล้แน่บัดนี้คุณยายชื่ออย่างเนาะครับเนาะ
แม่วันท่าว่าปีขิมค่ะ
คุณแม่วันทาเนาะนะครับ
ค่ะ
คุณยายอยู่บ้านไหนครับ
ผู้บ้านโนนสะอาดตำบลหนองสิมอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม
อ๋ออำเภอบรบือซึ่งเป็นอำเภอ ที่มีชื่อเสียงของอันนี้เนาะ
จ้า จ้าจ้า
คุณยายครับเขาเอิ้นหยังนี่เขาเอิ้นหยังนี่
มันแจวมันตะเภา
มันแกวตะเภา
จ้ามันแจวตะเภา
หรือแอปเปิล
แอปเปิลบรบือ
แอปเปิลบรบือแอปเปิลสารคามเนาะพี่น้องครับ
ค่ะ
คุณยายขายมาจากปีแล้วครับ
27 28 ปีค่ะ
โอ้เกือบ30 ปีแล้วโอ้
ค่ะ
ขายดีบ่
ขายดีค่ะ
ขายดีเนาะ
ขาย
เอารายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการปลูก แล้วก็การค้าการขายเป็นไงครับ เนื่องจากว่าพื้นที่อยู่ข้างถนนเนาะเอาไปนั่งคุยกันเนาะคุณยายเนาะทั้งคุณจักหน่อยเนาะ
จ้า ค่ะ
เอาไปคุณยายไปทั้งคุณครับไปเอาครับ เอาบัดนี้คุณยายเอามานั่งคุยกันเนาะคุณยาย เสียงรถวุ่นวันวุ่นวันคักโพดเนาะเอานะครับ พี่น้องครับเนี่ยปูเนี่ยเป็นจะสอนให้นะครับ อันนี้คือมันแก้วตะเภาเนาะคุณยายเนาะนี่ ซิมเบิ่งจักหน่อย
ค่ะ
เป็นไงแน่เนี่ย
มันหวานกรอบค่ะ
มาเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องครับโอ้เป็นแต่แซ่บให้ครับพี่น้องครับ คุณยายรสชาติมันเป็นยังไงครับเนี่ย
หวานกรอบค่ะ
หวานกรอบ
ค่ะ
มันนี่คือแอปเปิ้ล
ค่ะ
โอ้เอาครับพี่น้องครับ
บางเจ้าเขามาแจกก็แอปเปิ้ล
ว่า
ค่ะ บางเจ้า
แซ่บ
มันกรอบหวาน
หวานกรอบครับพี่น้อง เพราะงั้นเขาเอื้อนว่า
เปิ้ลบรบือ
แอปเปิลบรบือเนาะแอปเปิลอีสานครับพี่น้องครับ
ค่ะ เปิ้ลบรบือ
ปลาหวานกล้วยว่ามันยังครับ เอาบัดนี้ก็เลยถามคุณยายว่าจาก30 ปีที่คุณยายขายเนี่ย ตอนนี้เขาขายจังไหนเนี่ยเขาขายจังไหนเนี่ย
อันนี้สามพวงร้อยค่ะหมูพวงหน่อย
สาม
หมูพวงหน่อยที่สามพวงร้อยนี่แหละค่ะ
โอ้ครับพี่น้องครับเนี่ย
สามพวงร้อย
3 พวง100 บาทครับพี่น้องครับเนี่ยปลาได้บ่หน่อยตัวเนี่ย
ได้หลายแล้ว
มาเนี่ย
จ้ะ
เนี่ย
เนี่ย
โอ้
สามพวงร้อย
เนี่ย 3 พวง100ครับพี่น้องครับเนี่ย พวงใหญ่นี่เด้
พวงใหญ่พวงละร้อยค่ะนี่พวงใหญ่สี่พวงละร้อย
พวงใหญ่เนี่ยพวงละ100
ค่ะ
โอ้นี่พี่น้องครับเนี่ย สำหรับพวงใหญ่ๆนี่พวงละ100 บาทเนาะครับเนาะ
ค่ะ
บัดนี้คุณยายขายอยู่ ถนนเส้นนี้คือถนนเส้นไหนครับเนี่ย
จากสารคามไปบรบือค่ะ
จากสารคามไปบรบือ
ค่ะ
ซึ่งก็ขายมาโดนแล้ว
ขายมา28 ปี
28 ปีเนาะ
จ้ะ
บัดนี้ขายดีบ่คุณยายขายดีบ่
ค่ะได้ขายค่ะขนาดเทศกาลปีใหม่หรือสงกรานต์นี่ว่าได้เข้ามาแห้งเลยล่ะ
โอ้เทศกาลนี่สิได้ขายดี
จ้ะ
ปีใหม่กับสงกรานต์นี่
นาเทศกาลค่ะนาเทศกาล
ได้ขายดีครับ จนบ่ได้นั่งมันเถอะ
จ้า ว่าได้กินฮอดเขาบางครั้ง
บ่ได้กินฮอดเขา
บางมือดอกเป็นบางมือมือรถรวมๆนี่ว่าได้กินเขาเลยล่ะ
โอ้ครับครับ
ขากลับ
ครับ
ขากลับกรุงเทพ
ครับแล้วนอกจากนั้นนี่มีฮอดที่นั่งที่นอนอยู่หั่นพร้อม
จ้า มีเมิด
นอนขายพร้อม
นอนขายของ
ครับครับครับพี่น้องครับหลังจากที่เราจากเกี่ยวเรื่องของการค้าการขายเนาะคุณยายนี่ป๊าดขายดีปัญญังครับพี่น้องครับ เอามานี่อยากสิสอบถามคุณยายครับเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกนี่ยากบ่
บอค่ะ
เป็นจังไดเนี่ยบอกพ่อข้าวกันนะ
ค่ะต้องไถ พรวนดินประมาณ3 เทียหรือ4 เทีย แต่ยกรอง กะนิด
หลังจากนั้นก็เอาในไปเหน็บ
จ้านิด้
โอ ครับแค่นั้นมันก็การดูแลรักษาเป็นไหนแน่คุณยาย
ค่ะ ถ้ามันขึ้นมาแล้วได้ประมาณ3-4 ใบมีเบี้ยหญ้าน่ะก็ต้องเฮ็ดหญ้าเสียหญ้า
ต้องเสียยาโอ้มีการเสียยา
จ้า ต้องเป็นง่องเป็นง่องเด็กขูด
โอ้ เอาครับรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกเนาะ ขวัญชัยหัวใจเกษตร15ไปเบิงไฮเบิงหน้า สำหรับการปลูกมันแก้วของคุณยายวันท่าเนาะ
จ้า
ในมือต่อไปก็แล้วกันเนาะเอาวันนี้อยากสอบถามคุณยายต่อว่าสำหรับการปลูกมันแก้วเนาะมันแก้วเฮามักดินประเภทไหน
ดินใต้ค่ะ
ดินทราย ดินล้วนปนทรายได้บ่
จ้า
ได้คือกัน
ได้อยู่
ดินเหนียวได้บ่ดินท่ามได้บ่
บ่ค่ะ
บ่ได้เลยครับพี่น้องครับคำถามต่อไปคุณยายเราปลูกได้ตลอดปีบ่
จ้า
ตลอดปีแบบใด
ตลอดเริ่มเอาที่ปลูกได้อีหลีค่ะ มิถุนา
เฮาสิเริ่มปลูกช่วงไหนเราเฮาสิได้เก็บช่วงไหนเอาคุณยาย
มิถุนานี่ไปออกใส่ เริ่มมิถุนานี่ไปออกใส่วันแม่สิงหา
หมายความว่าเราปลูกมิถุนาแล้วจะไปเก็บเดือนสิงหา
สิงหา
มันจักเดือนเนี่ยจากเขาปลูกจนนอได้กินนี่
3 เดือน 15 มื้อ
3 เดือน 15 วันครับพี่น้องครับ ช่วงแรกที่เขาปลูกนี่คือ มิถุนา
จ้า
เราเขาไปเก็บช่วงวันแม่สิงหา
จ้าจากหันหลักขายเงาเหยียดหอดสงกรานต์ตักเลยปลูกต่อต่อต่ออะไรเลย
โอ้ปลูกต่อกันไปเลย
จ้าว่าได้เรียกเลยบาดนี้
ปลูกต่อกันไปเลย
คือสตาร์ทแรกคือมิถุนาเลย
อ๋อ
ฝนลงเปียกๆให้จักว่าฝนลงใส่ดินเปียกๆว่ามันฝนลงเทียนึงล่ะไปปลูกเด้
อ๋อ
มันสิดินห่อนมันสิบ่ขึ้นเลย มันสิบ่เกิดเลย
ครับครับเอาสรุปเราคือ 3 เดือน 15 วัน
ค่ะ
ไปเก็บเทื่อนึง
จ้ะ
นั่นก็แสดงว่าแปลงหรือว่าไฮ่ของคุณยายที่ปลูกเนี่ยก็ปลูกหมุนเวียนกันมันก็
บ่ได้เด้ สิขึ้นมาหมองเก่าบ่ได้เด้
อ๋อ
ต้องเปลี่ยนดินเด้
อ๋อ
จ้าบ่แม่นสิขึ้นมาหมองเก่าเด้
อ๋อ
ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เปลี่ยนสิว่าเปลี่ยนไฮ่เรื่อยๆเนาะ
อันเปลี่ยนมิถุนาน่ะหมองนี้ กรกฎามองนี้ กันยามองนี้ ตุลามอง
คือ
ตั้งแต่
เปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเรื่อย
ตุลานี่
เอาพี่น้องครับนี่เห็นแตาหัวแบบนี้เนาะหลายคนได้ฟังจากการตลาดของคุณยายได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกแล้วนะครับ หลายคนมีความสนใจอยากปลูก บอกว่าเมล็ดนี่มันเป็นจังซี่
นี่
โอ้นี่ครับพี่น้องครับนี่
เป็นฝักบัดนี้เขาก็
เป็นฝักครับพี่น้องครับเป็นจังซี่ หลังจากนั้นมานี่ก็สิเป็นเมล็ดแบบนี้บอกคุณยาย
จ้านี่แหละ
อันนี้คือตัวอย่างของเมล็ดนะครับนี่ในหรือว่าเมล็ดของมันแก้วเนาะแต่ว่าอันนี้คือบ่สามารถเฮ็ดพันธุ์ได้แม่นบ่
บ่ค่ะ
บ่สามารถเฮ็ดพันธุ์ได้นะครับส่วนที่เพิ่นเฮ็ดพันธุ์ไว้นี่เพิ่นก็สิมีสวนเฉพาะกิจในการเก็บเมล็ดพันธุ์ตรงนี้ไว้เนาะครับเอานี่ครับนี่ครับนี่คือฝักนี่คือในเนาะครับเอาบัดนี้ถ้าในแก่มันนี่สีหยังคุณยาย
สีเหลือง
ในแก่มันนี่สีเหลือง
จ้า
เขาปลูกกับสีเหลืองสีเทาเด้
จ้าสีเหลืองเลย
โอ้สีเหลืองเลย
เหลือง
โอ้สีเหลืองเลยนะครับสำหรับในปลูกนี่สีเหลืองเนาะครับเนาะเอาพี่น้องครับผู้ใดที่มีความสนใจ อยากสิได้มันแก้วตะเภานะครับ หรือว่ามันแก้วแอปเปิลบรบือแอปเปิลสารคามไปปลูกเนาะสำหรับเมล็ดพันธุ์นะครับ ซึ่งตอนนี้ครับกับแฮปปี้การเกษตรนะครับได้มีเมล็ดพันธุ์ในการจำหน่ายเนาะเอาผู้ใดอยากสิได้นะครับเพราะว่าอยากสิได้เป็นกิโล หรือว่าอยากสิได้เป็นถังนะครับ หรือว่าผู้ใดที่มีความสนใจ อยากสิสอบถามข้อมูลต่างๆก็สอบถามมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ครับ 089 942 8684 หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับ 089 942 8684 ครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร สามารถติดต่อประสานงานมาได้นะครับ ที่หมายเลขนี้นะครับ เอาครับสำหรับวันนี้ครับคุณชัยหัวใจเกษตรกับคุณยายวันท่าก็ขออำลาพาจากพ่อพี่น้องป้องไปไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับเนาะเอาท้ายสุดอย่าลืมกดไลค์ครับ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดติดตามครับ ท่านใดที่กดติดตามแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งหรือว่ากดหมากกระแลงให้กับช่องแฮปปี้การเกษตรชาแนลนะครับ เอาครับสำหรับวันนี้ผมหนุ่มขวัญชัยพร้อมกับคุณยายวันท่าขอลาพาจากพ่อพี่น้องป้องไป ไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับ ขอขอบพระคุณคุณยายวันทามากครับ
ค่ะค่ะ
ครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครั
ค่ะ
บ สวัสดีครับ ดูนี่ครับนี่ครับอุ้ยมันแกวตะเภา